มิน่าลูกค้ามาสด้าเราหายไปเยอะร้านนี้เอาไปนี่เอง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Field Oil Cooler อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวร้านอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาที่อู่ Speed Plus นะครับผม Speed Plus เนี่ยนะเป็นอู่ที่ทำ Mazda โดยเฉพาะนะ ไม่ว่าคุณจะใช้ Mazda 2 Mazda 2 ดีเซล Mazda 3 Skyactiv เอามาเข้าอู่นี้ได้เลย อู่นี้ทำพวกเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ยกเครื่อง ยกเกียร์ ซ่อมเครื่อง overhaul เกียร์ทำทุกอย่างเกี่ยวกับ Mazda เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะว่าอู่ Speed Plus เขามีอะไรดีๆกันบ้าง ตามมาดูกันไป วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับคุณ
แอนค่ะ
แอนนะครับสวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะ ก็อันนี้นะคะอู่ Speed Plus Service นะคะ อยู่ตรงเลี่ยงเมืองนนทบุรี1ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยตรงนี้เห็นป้ายตรงนี้สนามบินน้ำแล้วเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ตรงตีนสะพานเลี่ยงเมืองค่ะ
ให้คุณแอนช่วยแนะนำหน่อยว่าอู่ Speed Plus มีดีเรื่องอะไรบ้างคุณแอน
ในส่วนของอู่ของเรานะคะ ก็เป็นในส่วนของช่วงล่างเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็เรื่องแอร์นะคะ ก็คือทำหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รับเช็คระยะทั่วไปค่ะ แล้วก็เกียร์ค่ะ
แต่เน้นที่
อ่า
Mazda
ใช่ค่ะทางเราก็คือรับทำมาสด้าอย่างเดียวโดยเฉพาะเลย
เท่านั้นนะ
อย่างนี้ก็ส่วนมากเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ ยซูม
รถเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนเกียร์กันส่วนมากลูกค้าที่ไม่ได้บำรุงในเรื่องของเกียร์เนี่ยเขาก็จะ
อ๋อ
ต้องอาจจะต้องยกเกียร์ใหม่อย่างเงี้ยค่ะพี่
โอ้มิน่าลูกค้า Mazda เราหายไปเยอะร้านนี้เอาไปนี่เองนะครับหยอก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 นอกจากทำพวก Mazda ใช่ไหมแล้วอย่างเงี้ยสอบถามหน่อยว่าจริงๆเนี่ยออยเกียร์เนี่ยโอ้โหในตลาดเนี่ยมีเยอะมากหลายแบรนด์เลยทำไมถึงเลือกใช้ Field Oil Cooler ครับ
ก็คุมอุณหภูมิเกียร์ได้ดีค่ะ
เลือก
แล้วก็เจ้าของอู่เนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าเป็นยี่ห้อนี้
อ๋อ
แล้วก็ช่วยบำรุงเกียร์อย่างนี้ด้วยอะค่ะ
จริงๆก็นอกจากเรื่องลดอุณหภูมินะครับก็มีเรื่องป้องกันน้ำเข้าเกียร์ด้วยเพราะว่า
อ่าใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่า Mazda เนี่ยวอร์เมอร์มันชอบแตกใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ น้ำเข้าเกียร์เยอะมากอย่างคันนี้ก็ต้องยกเกียร์ใหม่ทั้งลูกเลย
โอ้ เพราะว่าสาเหตุคือน้ำเข้าเกียร์
ส่วนมากน้ำเข้าเกียร์ค่ะ
ใช่ก็ใส่ oil cooler แยกไปก็ไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วใช่ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยเนาะอยากจะฝากอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
แฟนเพจบ้างครับสำหรับคนที่เขาเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเขาขับ Mazda Skyactiv อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยากให้แบบว่าบำรุงรักษาเกียร์ป้องกันก่อนที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าการป้องกันเนี่ยแค่หลักพัน แต่ว่าการซ่อมเนี่ยก็คือหลักหมื่นเกือบแสนเลย
แพงไหมแพงไหมสมมุติผมขับ
ก็
Mazda 2 ดีเซล Sky แล้วกัน แล้วผมเกิดเจออาการเรื่องวอร์เมอร์มันแตกน้ำเข้าเกียร์เนี่ย ทางร้านต้องมีขั้นตอนยังไงมั่ง
ส่วนมากถ้าซ่อมได้เนี่ยก็อยู่ที่หลักหมื่นอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็
หลักหมื่นเนี่ย 10,000หรือเปล่า
มาไม่ใช่ค่ะหมื่น up เลยทีเนี้ย
โอ้หลายหมื่นเลยใช่ไหม
ใช่ถ้ายกเกียร์ใหม่ก็40,000ขึ้นอยู่ที่สภาพของเกียร์ด้วย
40,000 up
แต่ว่า
โอ้โห
ถ้าลูกค้าอยากได้มือหนึ่งเนี่ยก็เกือบแสนเลย
โอ้โห ที่นี่ก็ทำให้จบเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากอันนี้ขอเป็นความรู้นิดนึง พอหลังจากวอร์เมอร์แตกเนี่ย แล้วมันไม่เห็นแบบทันทีทันใดหรอกถูกป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วพอสมมุติว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยมันขึ้นมาตรงไอ้หม้อพักแล้วอะถ้าสมมุติว่าเราเห็นแล้วอะเราควรที่จะทำไงก่อนนะอันเนี้ยแฟนเพจเขาก็อยากรู้เหมือนกัน
ในส่วนของตอนแรกอะแตกมันก็จะยังไม่เห็นหรอก มันจะเห็นตอนที่รถลูกค้าเนี่ยมีอาการแล้วก็พังแล้ว สังเกตว่าน้ำในหม้อน้ำเนี่ยมันเป็น
น้ำในกระป๋องพักน้ำ
ใช่ มันจะเป็นเหมือนน้ำนองก้น แล้วทีเนี้ยก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็คือต้องอาจจะมีโอกาสได้ยกเกียร์สูงมาก
จริงๆก็ไม่ต้องรอพังหรอกเนาะใช่จริงๆก็รีบใส่
ใช่ค่ะ
oil ไปก่อนเลยรีบใส่ oil เกียร์แยกไปเลยก็ปัญหานี้ก็จะจบนะครับแล้วก็ oil เกียร์ฟิลเนี่ยรับประกันให้5ปีเต็มนะครับแล้วก็ทางทีมงานของ Speed Plus เนี่ยนะครับก็มีผ่านการอบรมเวิร์กช็อปมาเรียบร้อยแล้วมีประสบการณ์เรียบร้อยแล้วโอเคก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทาง Speed Plus มากครับที่เลือกใช้ FieldOilCooler ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
นิดนึงให้คุณแอนช่วยฝากร้านแล้วก็เบอร์โทรศัพท์หน่อย
ร้านนะคะอยู่ตรงเลี่ยงเมืองนนทบุรี1เบอร์ของอู่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 065-098-3929 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 080-389-5453 อันนี้ชื่อแอนค่ะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
อ๋อมาติดต่อคุณแอนนะถ้ามาติดต่อคุณแอนเนี่ยคุณแอนจะได้ค่าคอมด้วย
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่มาร้าน Speed Plus นะจะไปร้านไหนโอเคไปขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไป
มากค่ะ